สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดียามเช้าๆมื้อนี้ออกล่าเห็ดเนาะอยู่ทุ่งเห็ดหญ้าเห็ดดิน ไปเบิ่งนำกันว่าสิได้อยู่บ่ประธานบุกกับประธานเลิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาเริ่มมาเริ่ม
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
บรรยากาศเนาะพ่อแม่พี่น้อง หาเห็ด
บกบกบกนี่บกอะเฮือนี่
เห็นอีกแล้วสองดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอุ้ยขาดช้ำคอขาดเลยเว้ยนี่ม่วนม่วนๆหาเห็ดจิ๋วเห็ดเห็ดหญ้านี่นี่แม่นบ่
เออ
แม่นอยู่บ่
เออ
นี่
นี่นี่เห็ดหญ่านี่
อืมดึงมาดึงมาม่วนพ่อพี่น้องเอ้ยบ่แม่นสิมีแต่เฮาเด้อโพโพน่ะก็แม่นเนาะไม่เหี่ยวก็เหี่ยวติเว้ยแม่นบ่บุกอันนี้นะ
เก็บเอานี่ดึงมานี่ลูกนี่
โอ้ยมันน้อยมันใหญ่แล้วมันอันนั้นนี่นี่เอาดอกแค่นี้นี่เด้พ่อแม่พี่น้อง
ฮะอยู่ไงเฮา
โตกะหาติเว้ย
หาทางหน้าหาทางหน้าหาทางหน้ายังวะ
โหหลายคนโผดโพพ่อแม่พี่น้องหลายคนหลายเนาะทุกคนได้บ่ม่วนม่วนมื้อนี้ฮะน้อยใหญ่เอาเบิดคือกันนั่นแหล้วคะแนนเห็นโอ้ยน้ำลังก็มันก็บ่ได้แล้วสองดอกพ่อแม่พี่น้องเลยรีพ่อแม่พี่น้อง ดอกใหญ่คักดอกน้อยอันนี้
ดอก
เอามาเอามาอืมพออีกแล้วพ่อแม่พี่น้องมันม่วนเก็บมานี่ เห็นอีกแล้ว พออีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง ดอกน้อยมัน พออีกแล้ว พอแล้วพ่อแม่พี่น้อง อะไร หลุดมือซะ
เฮ็ดไงกูน่ะ
มึงจะไปใช้
เก็บมึงนี่ เก็บเฮ็ดไง
ม่วนม่วน
กูไป อ่ะอ่ะ
มามา พอแล้วประธานบุกพอ อ่ะดอกไงอะไรผู้ ยิงแคว เอาเอาใส่คุ เบิ่งเบิ่งเอ้ยสิหาน
ได้เฮ็ด
เอาขึ้นมาเร็วๆดึงขึ้นมา อืมมา
เออ
พออีกแล้วอ้าวเก็บสิผู้สิเก็บ
เก็บเอา
อืม นี่พ่อแม่พี่น้อง มีแต่ขาใหญ่ๆ พออีกแล้ว
เก็บบัว
เออเก็บเลยดิ
ดอกของเฮา เออดอกของเฮา
ดอกใหญ่อ่ะนี่พ่อแม่พี่น้องเลย
อ่ะ
เอามาเอาเอาใส่คุนี่เอาจะเอาไปใส่
อืม
พอแล้วเฮ็ดน้อยตัวนี้
ปูนะมึงอย่าไปเอาเด้อ
นี่
เฮ็ดน้ำมันกับปูเด้
โอ้ยแม่นบ่เริ่มบ้านอันนี้นี่ นี่พ่อแม่พี่น้อง
อ่ะให้เอาตัวนี้
เออ
อืม
เอามาใส่แล้ว
เออ
ม่วนม่วน
ท้องดอกนี่ไง
นี่
เอามาใส่เลย
แม่แม่แม่ไป
ม่วนม่วนมานี่ฮะ ม่วนบ่บุก
เออ ม่วนม่วน
ผู้พ่อแม่พี่น้องก็แม่นเบิดนี่แหละ ม่วนม่วนมานี่ฮะ อืมดอกน้อยกำลังเป็นเลยนี่กำลังเกิด เก็บเก็บเก็บหลายก็เก็บ ม่วนม่วนพ่อแม่พี่น้องเลย มันบานแหล้วเนาะคันมาเมื่อวานมันสิพอดี ม่วนคักอหลี ม่วนบ่เริ่ม มาแถวนี้เก็บม่วนเนาะ ผู้พออีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเลย
มัน
ม่วนม่วน ตื่นแต่เช้าๆผมมาเก็บเห็ด จักลงทุนส่ำใด เมื่ออ้อกินนี่แซ่บ
ได้อะไรกันปัน เอาขึ้นได้หน่อยเดียวนะ
นี่ไล่เลยไล่
พออีกแล้ว
ไล่มุมมุมไป
อืม
ตุ้มข้ากะบ่
เอาเอา
เอานี่ ล้มตัวนี้ก็เป็นมุมเป็นมุม
อืม พออีกแล้ว เก็บเห็ดเรื่อยๆพ่อแม่พี่น้องเลย ม่วนๆ เก็บไปม่วนๆเบิ่งไปยาวๆเนาะ ม่วนเอาเสียงประธานบุกหายแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ว้าวย่าย่ามึงคนหัก จับแกะมือ จะเครียดเหี้ยอยู่มาเหตุคน จ้อง
บ่าวบุกเห็นแล้ว เก็บเก็บเก็บ
มันเก็บมันดอกของลุง
อ่ะใส่ขู่อ่ะ ทิมใส่ขู่นี่ อืมผู้ผู้ดอกนะเอามาไว้ค่ะ
ดอกมันก็เอาบ่
อืม
บัว เดี๋ยว
อืม บ่เอาดอกนะมันเหี่ยวแล้ว
นี่ก็เอาบ่
หืมมันอันนั้นแล้ว
มันไม่ได้เก็บลูกกู
เก็บมาเก็บมา อืม เก็บอีก
โอ้เก็บเห็ดแหละ
พี่น้องเลย
เก็บอีกก่อนพี่น้องเอ้ย
ม่วน
ตัวนี้ก็เอาบ่ ตัวนี้ก็เอาบ่
ไหน
นี่
อ่า มา อืมอืมหมุนม่วนมานี่ค่ะ ตะเวนขึ้นแล้วสวยแล้ว
เอื้อยกับปูตายแล้วตัวนี้
อืม เก็บเก็บเก็บม่วนม่วนประท่านบุกเก็บซอย พิษกันกับอ้ายแล้วพ่อแม่พี่น้องเลย พิษกันเรียบร้อย บรรยากาศเนาะพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศดีเลย แดดออกแล้วบัดนี้ สวยแล้ว เก็บเลาะเมื่อบัดนี้ก็ได้ เมื่อยบ่บุก เฮ้อว่ะ บ่เมื่อยติ เขาเขาจะหวานพ่อแม่พี่น้องเลย กำลังออก เขาออกงามอันนี้นะบุกกำลังเขียวๆมันกำลังขึ้น
เอื้อยถ่ายเอาเฮ็ดดู
เอากำลังหาอยู่นี่เด้ เลาะหาเห็ดเลาะเมื่อแบบนี้พ่อแม่พี่น้องเลย มันม่วนบ่เริ่มจักไปทางใดเลย
เอาดิ
บ่เริ่มอย่างก่อนแล้วบ่เริ่มนะ
อือ
ผู้ ฮอดพู้นเลย ไวอะลี พอแล้วพ่อแม่พี่น้อง ดอกใหญ่อะลี
ดอกไงเฮา
บึ้งหาอย่ายุ่มนะนั่น มันสิหักนี่
ฮะดอกไงเฮาได้เอื่อย
อุ้ย
ดอกไงเฮา
ดอกใหญ่อะลีพ่อแม่พี่น้องเลยผู้ นบุก
อืม
ป้าเมื่อเอากับพี่อย่างหลัดขึ้นพี่มาไหม
ไปน้องคุณ
น้องไม่ใช่
ไม่ได้หา
ไปทางใด แดดเริ่มแดดเริ่มออกแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยสวยแหละ เลาะเมื่อก่อนแบบนี้ตอนเลาะเมื่อมันก็ บ่อยากเห็นไปได้เพราะว่า คนออกล่าลายแล้ว ตอนเข้าไปน่ะม่วนๆเลยนะ จักเพิ่นเป็นหยังพ่อแม่พี่น้องเลย ยืนคิงนิ่งอยู่มาเร็วมาเร็ว มาไว เอ้ยเมื่ออะไรได มาเด้อมาเด้อ พออีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง ดอกน้อยอันนี้ ธงนี่นะหวานเบิดธงพ่อแม่พี่น้องเลยโอ้ เขาเจ้าว่าเขาเจ้าเห็นหน้าหวานหลายเลยเดี๋ยวนี้ แต่เฮานะยังดำอยู่เฮานะ อ่ะยัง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  ไปทางใดไปน้ำน้ำน้ำบุกน้ำ
ไปไปทางนี้ค่ะไป
ให้เบาบุกเพิ่นเป็นคนนำทาง จังได๋เพิ่นสิเงาะ เก็บมาเอาหน่อยแม่นี่พ่อละสองดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยค่ะบ่
พ่อ
บุกเป็นคนเก็บ เก็บบุก
ดอกไง
บุกเป็นคนเก็บ
อ๋อ
บ่บุกเป็นคนเก็บมันม่วนบุกเก็บมาเก็บมา อืมใช้คู่ใช้คู่เออ งัวควายกับเขาเจ้าผูกไปแล้วเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าหวานกาหวานหมูไปแล้ว อันนี้ผูกไปแล้วนี่ บรรยากาศพ่อแม่พี่น้องเลย ผูกงัวผูกควายแล้วบัดนี้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแล้วเฮากะ เกี่ยวหญ้าละบัดนี้ ตะขี้คร้าน <laughs> เฮือนแล้ว
โอ้
มาเบิ่งความวอเริ่ม
แย่กระทินก็ได้
ลูกของเฮามันไม่ใหญ่พุ่น
เพราะว่าหน้าเสลือม
ใจ
มันไม่ใหญ่พุ่นเฮาเลี้ยงนกเฮานี่
นก
ยัก
นี่อันนี้ก็ตับโล
แม่บาบุกกำลังผัดเขา เสียนั่นเนาะ
มันก็กินแหละปลาจิคือมือ
อืม ใครอยากมาว่านก็มาว่านแล้วแหละเราอ่ะนา
จินดาแห้งได้แต่ดอกใหญ่ๆ
อยากว่านหัว
อืม มันกำลังผัดข้าวปูชิ
ว่านเราก็อยากว่าน
ชิวันก็
เมาเด้อพ่อ
เจ้าก็สิไปว่านเบิด
อ้าวเราให้หนึ่งเราว่านให้นอนให้หนึ่งกูได้เราก็ ก็ว่านตะกร้านั่นแหละ
มงล่างมันได้กลางอยู่ปีแล้วนี่
เด็บมัน
เป็ดตัวเองไข่ตัวเองนี่แหละ
โอ้เริ่มแห่งได้หลาย
เบิ้งเบิ้ง
พอดีอ้อบาทหนึ่ง
โอ้ยกระโตหลายๆเฮ้ย เออ เอาบักเลิมเป็นจักมันไปเห็ดในได้หมุนเบิดหาเบิ่งกว่า
บุกบุก
ว้าวฉันแหละ
พี่ พิดกันตะผึดตะพือ
อือ
มาบอก
นี่เด้ผมเองพี่น้อง เด็ดตีนแล้วเนาะล้างน้ำแล้ว สิอ้อกินบัดนี้ ได้สนิทแล้วเนาะพอดีอ้อบาทหนึ่ง อำลาพระจากเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะอย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะกดมากระดิ่งนำจังสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเฮา ไปแล้วสบายดี